ให้จะโยนทิ้ง เสียกำลังเปล่า วางไว้เฉยๆให้คนอื่นเขาจับโยนจับทิ้งกันเอง หรือไม่ก็ให้มันหายสาบสูญไปเสียเอง อาตมาจะต้องเคี่ยวเข็ญลูกศิษย์ ทุกคน พยายามทำให้ศิษย์ของอาตมาเป็นคนดี มีจิต ที่ผ่องใสบริสุทธิ์ ไม่ติดในอคติใดๆมีจิตที่เลิศเลอประกอบด้วยพรหมเป็นที่ตั้ง จิตของลูกศิษย์นั้น หรือลูกศิษย์ของอาตมา จะต้องนึกถึงอยู่เสมอ ในพุทธานุสติที่ได้กล่าวแล้ว หากศิษย์คนใดไม่ระลึกถึงพุทธานุสติ10ประการ หรือธรรมที่ควรระลึกถึง10ประการ ศิษย์ผู้นั้นก็จะติดไป หลงไป ในสิ่งที่มารมันล่อลวงใจ ว่าพุทธานุสติ ให้ระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้า โดยพระบริสุทธิคุณ พระเมตตาธิคุณ พระมหากรุณาธิคุณต่อบรรดา พุทธบริษัทและเวไนยสัตว์ ให้ระลึกนึกถึงพระธรรม ซึ่งเป็นคำสั่งสอนของท่าน ดุจดังน้ำทิพย์ ชละโลมจิตใจ ของบรรดาเวไนยสัตว์พุทธบริษัททั้งหลายให้อาบอิ่มปิติรื่นเริง มีความสุข พ้นจากมลทินทั้งหลาย เหมือนคนที่อาบน้ำชำระร่างกาย กำจัดสิ่งสกปรกโสโครกได้ฉะนั้นย่อมเป็นคนที่จิตใจสบาย สบายเนื้อสบายตัวสบายใจสบายวาจา พล่องผุดหมด ไม่เหนียวหนัก ให้ระลึกนึกถึงคุณของพระสงฆ์ ผู้เป็นที่รับพระธรรมวินัย ประพฤติปฏิบัติตามพระธรรมคำสอนพุทธองค์นำมาชี้แจงแถลงไข กล่าวอบรมสั่งสอนกับบรรดาญาติโยม ให้เข้าใจในสิ่งนั้นสิ่งนี้ผิดถูกชั่วดี ให้ระลึกนึกถึงศีลของตน ตนเองสำรวมดีแล้วหรือ จะพูดจะคิดจะทำอะไรเนี่ย พูดคิดด้วยศีลหรือไม่ ศีลสมาทานทั้ง5ทั้ง8สมาทานจริงหรือไม่ ทั้ง10ทั้ง20 227มีจริงหรือไม่ ให้ตรองระลึกดูอยู่เสมอ เราว่าผิดพลาดอะไร ศีลมันด่างพร้อยหรือไม่เมื่อศีลมันด่างพร้อยพรหมจรรย์มันก็ด่างพร้อยความบริสุทธิ์มันก็ด่างพร้อยความสำรวมไว้มันก็ด่างพร้อย เหมือนปลวก ที่มันเจาะกินเสาบ้านเราฉะนั้นนั่นแหละ ไม่ช้ามันก็จะพังลง หากเรามันตรวจตราดูกำจัดสิ่งนั้นเสียไม่ให้ปลวกมันกินเสีย บ้านเรามันก็มั่นคงแข็งแรงถาวรสืบต่อไปมีอายุยืนยาวนานต่อไป เป็นตบะเป็นบารมี ให้สำรวจดูหรือระลึกดูถึงจาคานุสติ คือการให้ทานของตน ในการบริจาคเป็นต้น คือให้ยินดีในทานที่ตนเองให้ การที่ให้ทานนั้นให้เพื่ออะไรเพื่อละความตระหนี่ถี่เหนียว เพื่อละความโลภที่จะมีมาในตน ธรรมดาบุคคลที่โลภแล้ว ย่อมเป็นบุคคลที่ตระหนี่ถี่เหนียว ไม่ค่อยบริจาคทาน แต่คนที่บริจาคทานแล้วย่อมไม่เป็นคนตระหนี่ถี่เหนียวและย่อมไม่เกิดโลภกับเขาแน่นอน แล้วก็ให้ระลึกถึงเทวตานุสติระลึกถึง คุณที่ทำบุคคลให้เป็นเทวดา ก็คือบุคคลที่มีหิริมีโอตตัปปะมีความละอายมีความเกรงกลัวต่อบาปต่ออกุศลทั้งหลาย ก็ย่อมไม่ทำเมื่อไม่ทำ ทุกขติใดจะมีมา กับเขาเหล่านั้นได้ผู้ที่ระลึกถึง คนเรามีความละอายมีความเกรงกลัวโลภก็ไม่อยากจะทำโกรธก็ไม่อยากจะมีหลงก็ไม่อยากจะขึ้น มันเป็นธรรมดา ของสัตบุรุษนั่นเองผู้รู้ดีรู้ชอบ ผู้ตรอง โดยโยนิโสมนสิการ เห็นอุบายโดยชอบธรรมแล้ว กายานุสติ ให้พิจารณากายของเราอยู่สม่ำเสมอว่ามันไม่สวยไม่งามมันจะเน่าเปื่อยมันจะผุพังมันจะสลายลง แม้กระทั่งกายของบรรพบุรุษปู่ย่าตาทวดของเราก็เถอะ ให้เห็นเช่นนั้น ความกำหนัดในอารมณ์ในตัณหามันก็จะหมดไป ทุกคนเป็นเช่นนี้เมื่อยังหนุ่มยังสาวแน่นอนละต้องตักตวงประโยชน์ แต่เมื่อตายหรือว่าลองแปรสภาพไปสิให้ไปนอนนะเอาไหมก็ไม่เอา คนเราที่มันเกิดนะเกิด อำนาจเพราะไอ้ความทะเยอทะยานของจิตที่มันหลงไปชั่ววูบเท่านั้นเอง ท่านรู้จักยับยั้งรู้จักพิจารณาสิ่งเหล่านี้ก็หมดไป มรณานุสติให้ระลึกถึงความตายที่จะมีมาแก่ตนนั้นแน่นอน โอ้มันก็สลดหดหู่แล้วถ้าคนคิดได้เช่นนี้อคติก็ไม่เกิดขึ้น ความขึ้นโกรธใครก็จะไม่มี โกรธก็ตายไม่โกรธก็ตายจะโกรธไปทำไมเร่งบำเพ็ญกุศลผลบุญเอาไว้ไม่ดีหรือ มันเป็นเสบียงสะสมไปในสัมปรายภพ เป็นไปทางประเสริฐเป็นไปเพื่อมรรคผลนิพพานโดยแท้ คนที่ตั้งใจประพฤติ แต่กุศลและคุณงามความดี อาปานานุสติ ให้ระลึกนึกถึงลมหายใจเข้าออกอยู่เป็นอาจิน พิจารณาอยู่แค่นี้ ให้มันเกิดมรรคเกิดผลให้มันเกิดเห็นเหตุเห็นจริง ไม่ช้ามันต้องชัดแน่ อัปปสมานุสติให้ระลึกนึกถึงคุณของพระนิพพาน ที่เป็นเครื่องดับกิเลสและกองทุกข์โดยสิ้นเชิง ในอนุสติ10ประการนี้ให้มีไว้ ในตัวของนักปฏิบัติทั้งหลาย อย่าปฏิบัติให้มันคลาดเคลื่อนจิตวิปริตไป คือคนหลง คนหลง คนเราอย่าเอาแต่คติของตนเองนั้นเป็นใหญ่ คนเราถ้านึกถึงคติตนเองเป็นใหญ่ไม่เชื่อฟังคติของบุคคลอื่น มันจะใช้ได้ที่ไหน บุคคลนั้นจะเป็นผู้ตรอมตรมทุกข์ใจทรมานใจ เมื่อบุคคลอื่นนั้นไม่มีความคิดเห็นตาม กับคติของเขา พระพุทธเจ้าถึงตรัสไว้ว่า อปริหานิยธรรม ธรรมที่ไม่เป็นไปเพื่อความเสื่อมแต่เป็นไปเพื่อความเจริญฝ่ายเดียวเรียกว่าอปริหานิยธรรม คือมันประชุมกันเนืองนิดประชุมก็พยายามค้นหาหลักธรรมคำสอน ขององค์สมเด็จพระชินวร ค้นหาความดับทุกข์ความปลดทุกข์ ค้นหาการที่จะดับเวทนา ในความทุกข์ทั้งปวง คือมันปรึกษาหารือกัน ไม่ใช่มาประชุมค่อนแคะกันว่ากัน กล่าวโทษกันเปล่า เป็นการประชุมเพื่อค้นหาหลักของความเป็นจริง เมื่อประชุมก็พร้อมเพรียงกับประชุมเมื่อเลิกก็พร้อมเพรียงกับเลิกพร้อมกันทำกิจการต่างๆทั้งหลายให้เสร็จ เท่าที่จะกระทำได้ นี่เรียกว่าปริหานิยธรรม มาบอกตรงว่าเหนื่อย เหนื่อยมาก ทั้งหน้าที่การงานทั้งด้านการสอน ต่างๆทั้งหลาย แต่ถ้ามันได้ผลขึ้นมาไอ้ความเหนื่อยก็หายไปดังปิดทิ้ง แต่ไม่ได้ผลขึ้นมา มันทั้งเหนื่อย จนเพลียไปหมด เพลียตัวเหนื่อยหรือว่าเหนื่อยตัวนั้นไม่เป็นไรไอ้เพลียใจเหนื่อยใจนี่สิ มันเหลือได้ มันไม่รู้ที่จะหาอุบายใดมาแก้ไข ให้บรรดาลูกศิษย์ลูกหานั้นญาติโยมนั้น ทั้งพระทั้งเณรทั้งคฤหัสถ์นั้น ให้ประพฤติยังพรหมจรรย์ให้บริสุทธิ์ได้ นั่นถึงว่าเหนื่อย นั่นที่พยายามทำดีที่สุดแล้วแก้ไขทุกสิ่งทุกอย่างดีที่สุดแล้ว เป็นกันเองดีที่สุดแล้ว เป็นต้นไม้ที่ไม่ไหวติง โอนเอ็นไปทางไหนที่ดีที่สุดแล้ว พยายามแผ่กิ่งก้านสาขาปกคลุม ผู้ที่เข้ามาแอบอิงอาศัย ในร่มไม้ หรือร่มเงา อย่างไม่รังเกียจเดียดฉัน เพราะต้องการมีความปรารถนาให้ทุกคนเป็นสุข ให้ทุกคนปราศจาก ความทุกข์หลองทั้งหลาย ให้ทุกคนสบายทั้งกายทั้งใจ แต่บางคนก็ยังคิดที่จะตัดกิ่งก้านสาขานั้น ลิใบมันเล่นบ้าง โน้มใบมันมาเล่นบ้าง โน้มกิ่งมัน บ้าง อาตมาหรือต้นไม้นะมันไม่โกรธเคืองหรอก ไอ้สิ่งที่ทุกคนได้รับเองต่างหากล่ะ เป็นสิ่งที่ทำให้อาตมานั้น สลดใจ เมื่อทุกคนไปทำลายไปเหนี่ยวไอ้ความร่มไอ้ความบดบังทั้งแสงแดดแสงอาทิตย์หนาวร้อน มันจะไปบังได้ที่ไหน ไอ้ความลำบากก็จะเกิดขึ้นในภายหลัง มันพยายามตรองกันให้ดีคิดกันให้ดีทำกันให้ดี อะไรดีอะไรชั่วทุกคนรู้กันอยู่แล้ว ไม่จำเป็นต้อง ให้สาธยายหรือพูดกันมาก ทั้งเทศก็แล้วอบรมก็แล้ว ทั้งดุก็แล้วว่าก็แล้วเตือนก็แล้ว เปล่าทั้งนั้น สัทธรรมสวนะ ฟังธรรมสั่งสอนของท่านโดยความเคารพ คำว่าฟังธรรมสั่งสอนของท่านโดยความเคารพก็คือเอื้อเฟื้อในธรรมนั้น และประพฤติปฏิบัติในธรรมนั้น กับธรรมที่ได้ตรองเห็นแล้วอย่างชัดแจ้ง คนเราถ้าทำความผิดอะไรแล้วเนี่ย ถ้าคนจริงจะบอกว่า ใช่ เราทำผิด แต่ถ้าคนที่คลาดเคลื่อนจิตวิปริตจะบอกว่า มันเป็นอย่างนั้น ถึงผิด มันเป็นอย่างนี้ถึงผิด คนเราเนี่ยถ้าแก้ไข หรือแก้ตัวเนี่ยไม่ดี สู้ยอมรับสารภาพเสีย จะเป็นคนดี อย่างอาตมาวันเนี้ย ก็ไปที่สำนักงานหรือว่าบริษัทที่เขาให้ยืมอุปกรณ์ในการตอกเข็มมา ก็กะไปบอกเขาว่า ไม่ไปแก้ตัวว่าเราเนี่ยยืมมานานหรืออะไรหรอก มาไปแก้ตัวว่าเราเนี่ยยืมมานานแล้วไม่มีเวลามา ลืมไม่มีเวลาไม่มีเวลาจริงๆยุ่งจริงๆไม่มีเวลาบอกเราจะไม่ได้ไปพูดเช่นนั้น จะไปพูดแบบว่า มันนานอาตมาผิดเองอ่ะนะ อาตมาผิดเอง จะไม่แก้ไขแล้วว่าเรา มัน ไม่มีเวลาไปเลยไม่เรายอมรับผิดว่าผิดก็แล้วกันเขาว่าไงเราก็บอกว่าผิดเลยบังเอิญไม่เจอผู้จัดการ เราก็ได้บอกให้เขาฟังเอาไปนานทีเนี้ยแล้วก็ ยังตอกไม่เสร็จ แล้วก็แก้กันหลุดลุยลุยนั่นอยู่ทางอันนี้อยู่ทางแล้ว ก็ขอซื้อเขาโดยตรง แล้วมันจะไม่ไปแก้ตัวหรอกโอ้ไม่มีเวลาจริงๆที่จะมาอะไรไปแก้ตัวไม่ได้หรอก เพราะเราผิดจริงไม่ได้เอาไปคืนเขา ไม่ได้ไปบอกเล่า90เขาเมื่อเวลามันล่วงเลยมา ว่าไอ้คนเราเนี่ยถ้ายอมรับผิดไปอย่างนี้เป็นคนดี จิตใจเป็นสุขทันทีแทนที่จะไปค้นคว้าหาว่าจะไปแก้ตัวยังไงโอ้โหมันเล่าร้อนมันทุกข์ร้อนไปหมดแต่ถ้าตั้งใจว่าจะไปรับผิดสบายใจมีตัวเดียวรับผิดกับทางที่จะไปค้นคว้าค้นหาวิธีที่จะไปแก้ไขแก้ตัว อะไรต่างๆเนี่ยมากมายแก้คำพูดโอ้โห มันรับไปขัดกับใจไม่เป็นความจริงไม่มันกัดกินบอนกินเหลือเกิน ทำให้เราเนี่ยมันเล่าร้อนไปหมดแต่ถ้าเราตั้งใจจะไปรับสารภาพ สบายใจนั่งไปแบบไม่สะทกสะท้านทันที การปฏิบัติธรรมเนี่ย เหมือนกันต้องมีความจริงใจนักปฏิบัติต้องมีความจริงใจ ถ้าปฏิบัติกันเหลวไหล จิตวิปริตคลาดเคลื่อน จิตไม่ได้ประกอบไปด้วยคุณธรรมพรหมวิหารสี่ไม่มีเมตตาไม่มีกรุณาไม่มีมุทิตาไม่มีอุเบกขาเลย มาว่าท่านทั้งหลายอย่าปฏิบัติเพื่อมรรคผลเลย ท่านจงปฏิบัติ เพียงแต่เสมอตามอัธยาศัยของท่าน ตามมีตามเป็นตามไปเถอะ ท่านพอใจให้ทานท่านก็ให้พอใจรักษาศีลท่านก็รักษาพอใจภาวนาท่านก็พอใจภาวนาเอาละมันก็เป็น นะบุญเหมือนกันถึงจะเล็กน้อยไม่มากนะก็ยังเป็นบุญติดเป็นอุปนิสัยต่อไปแต่ถ้าท่านปรารถนามรรคผลนิพพาน ท่านก็ต้องตั้งพรหมวิหารสี่ไว้ในใจ ตั้งขันติไว้ในตน สำรวมกายสำรวมวาจาสำรวมใจเอาไว้มาก จะพูดจะทำจะคิดอะไรให้มันสิ่งตรงสิ่งจริงออกมา อย่ากล่าวอะไรให้มันคลาดเคลื่อนไป ยังพรหมจรรย์ให้บริสุทธิ์นี่แหละท่านคือปรารถนามรรคผลนิพพานจริงๆเพราะนั้นเวลาจะไปพูดกับใครว่าเราปรารถนามรรคผลนิพพานเราจะปฏิบัติเพื่อมรรคผลนิพพาน เราเพื่อหวังทุกสิ่งทุกอย่างต้องการมรรคผลนิพพานต้องการละโลภละโกรธละหลง ถ้าเราไม่ได้ทำดังนี้แล้วไม่ตั้งองค์พรหมวิหารสี่ไว้ในใจแล้วไม่มีอิทธิบาทภาวนาไม่มีอิทธิวัฒนาขันติไม่ตั้งขันติไว้ในตนแล้ว อายเขา แล้วมันอายกับใจตนเอง ในอย่างถ้าเราไม่ได้คิดจะเอาเพื่อมรรคผลนิพพานจะมันเราไม่ได้ตั้งนมไว้ไม่ตั้งขันติอะไรไว้ในตนนี้แล้วไปปฏิบัติตาม เป็นตามมีตามไปของสังคมปัจจุบันเสียดีกว่าไม่เสียเวลาไม่ปวดเมื่อยในการที่จะมานั่งฟังอาตมาพูดในการที่มานั่งเจริญภาวนาในการที่จะมากระทำ กายกุศลให้เกิดขึ้น อะไรต่างๆวาจากุศลให้เกิดขึ้นใจกุศลให้เกิดขึ้น ให้เป็นบุญอันประเสริฐบุญอันเลิศบุญอันเป็นตบะบุญอันเกิดเป็นฤทธิ์เป็นเดชา ตรองกันให้ชัด ตรองกันให้ชัด แผ่เมตตา ความดีนะต้องพยายามทำกันเข้าไว้เถอะ ไม่เสียหายอะไรคุณเชื่อผม ผมประกอบความดีมาตั้งแต่เล็กทีเดียวนะ ถึงไอ้ความชั่วผมจะมีบ้างแต่ผมก็มุ่งมั่นจะทำแต่ความดีเสมอ เพื่อคุณคนอื่นอยู่เสมอเสียสละอยู่เสมอแต่สิ่งที่ได้รับ ในปัจจุบัน ถึงผมจะต้องผจญกับบาปกรรมต่างๆผมก็มีความสุข เพราะไอ้ความดีนั้นมันรักษา เราทั้งหลาย พยายามศึกษาทำกันไว้ จากความรู้สู่ความเห็น ที่เหตุมันเป็นปัจจัยนำไปปัจจัยอย่างเป็น ที่จบด้วยนี้ ยังศรัทธาให้เกิดขึ้นคือเราไม่ทำความเสื่อมไป ลงไป ใน ต่างทั้งหลายในการที่จะไปตรงข้ามกับศาสนธรรมคำสอนของพระเจ้า ต้องยังให้เกิดผล ให้เกิดความสุข และไอ้ความดีต่างหาก ความดี คิดว่า ทำดีได้ดีคิดยังไงทำชั่วได้ดีไป ญาติโยมประพฤติกันให้ดีทำกันให้ดี อย่าประพฤติจิตให้มันปริฆาตเพื่อนกัน เกิดมาแล้วยังเศร้าโศกกันไม่พอหรือ ทุกข์กันไม่พอหรือ เสียใจกันไม่พอหรือผจญกับวิบากกรรมไม่พอหรือ บางคนก็จนไม่พอหรือ จนไม่พอหรือ หรือว่าหวงแหนกันยังไม่พอหรืออาฆาตกันยังไม่พอหรือห้ำหั่นกันยังไม่พอหรือ โอ้มันมาไม่รู้กี่ภพกี่ชาติกี่กัปกี่กัลป์ กว่าจะได้เกิดมาเป็นมนุษย์ได้มาแก้ตัวอีกสักครั้งหนึ่งเนี่ย เราก็มาตั้งไว้ในความประมาทและมัวเมาซะ น่าเสียดาย เด็กขวัญก็เหมือนกันนะ ไม่ตั้งใจเรียนนะเวลาเมื่อพี่ๆเขาสอน พี่ๆเขาสอนไม่ตั้งใจไม่ถึงเขามีแต่ว่าทุกคนมีปมด้อยต้องแก้ไขปมด้อยของตนเอง จนไม่มีปมด้อยในตัวในใจ เป็นอันขาด คนเราจะแก้ไขด้วยวิธีใดด้วยธรรมะของพระพุทธองค์ ด้วยธรรมะใครจะว่ายังไงอุเบกขา ใครจะว่าไงเมตตาใครจะด่าไงกรุณา ถ้าเขาเฉยเรายินดีนะ หลักธรรมพระองค์นั้นลึกซึ้งจะเห็นว่าหลักธรรมง่ายแต่ลึกซึ้งสำหรับนักผู้ประพฤติปฏิบัติโดยแท้ทีเดียว มารู้ตัวเองจะไม่มีเวลาที่จะมากมายที่จะสอนบรรดาลูกศิษย์ทั้งหลายให้นานนักหรอกนะ สรีระร่างกายของอาตมาทุกวันมันเล่าร้อนมันร้อน มันเป็นไฟที่จะคอยเผาผลาญให้ร่างกายนั้น แหลกหรือทลายลง จะเข้าพิธี ส่วนที่ไปเมื่อไรนั้นไม่ทราบ พยายามประคองธาตุขันธ์ให้เป็นไป ความกุศลเราอาจยังไม่เพียงพอต้องบำเพ็ญให้มากกว่านี้ ลูกศิษย์เรายังปล่อยไม่ได้ก็พยายามที่จะสอนชี้แนะให้มากกว่านี้ ให้พอเรียกว่าลูกศิษย์ของเราถึงจะไม่เป็นสัตบุรุษก็ต้องเป็นปราชญ์เป็นบัณฑิตคือผู้รู้ผู้จะสั่งสอนคนได้ต่อไป ได้บ้าง อย่าให้เวลาให้ถือกล่าวไปเลย ถือกล่าวไปเลย อะไรทำดีได้ดีทำถูกนั้นดี ความสามัคคีก็เหมือนกัน พูดยังนะเนี่ย ก็พูดบ่อยว่าสามัคคีกันไว้ ปรึกษากันไว้ รักกันไว้ ยิ้มกันไว้จะพูดอยู่เสมอพูดอยู่เสมอ ไอ้กายคนน่ะมันวัดยากแต่ไอ้ใจคนเนี่ยวัดง่ายนะ เหมือนไอ้กายถ้ามันอยู่นิ่งเฉยนี่วัดยากเหลือเกิน ไอ้ใจคนน่ะวัดง่าย ถึงมันจะไม่ได้บ่งบอกเข้ามาอยู่ในภายนอกกายแต่มองแป๊บรู้เลย เพราะกิริยามันบอกกิริยามันบอกมันฟ้อง พยายามสงบใจนักปฏิบัติใจต้องสงบ ใจต้องสงบสงัด สัมสังคถามาพระคนวิมุตตินะ ประเวกถาความสงบกายสงบใจ พยายาม นิ่งนอน มาเหนื่อยขอให้ท่าน สู้ แต่ก็ได้เจออาตมาพูดมา ที่ว่า การสวดมนต์ตามบทที่จะอะไรกันก็ การตั้งเวลาปรึกษาบอกกัน
ตั้งไว้ชั่วโมง
เราก็ปรึกษากันแล้วว่าพอปรึกษากันพร้อมเพรียงลงมติแล้วว่าวันนี้เราจะตั้งเวลาเท่านี้นะเอาเท่านี้นะเราเหนื่อยถ้าจะพักก่อนนะเอาสงบพอเอาละเอาเท่านั้น มีมติลงแล้วก็ประพฤติในเวลาเท่านี้ เท่านี้ แล้วจะเป็นสุข เราจึงหมั่นตรองหมั่นศึกษาหารือให้สังวาสกัน เรา เรื่องการ ความสงบกายสงบใจ โจทย์เป็นวิธีที่ทาง สอน ไม่อยู่ กรรมฐานในป่าเขาลำไพไม่ยุ่งเกี่ยวมันก็ไม่นุ่นด้วยใจไม่เรื่องในใจความวุ่นใจมันก็ไม่มีเป็นสุข มันเป็นสุข น้ำใจของ เราทั้งหลายนั้นจะไปเปรียบเอากับน้ำใจ หรือน้ำพระหฤทัยอันยิ่งแห่งพระผู้มีพระเจ้านั้น เทียบไม่ได้แม้แต่น้อยนิด พระองค์นั้นทรงมีพระกรุณาธิคุณอันเป็นหมู่ใหญ่ต่อบรรดาสัตว์ทั้งหลายมีพระเมตตาธิคุณพระบริสุทธิคุณอันเพียบพร้อมสมกับเป็นสัตบุรุษเป็นศาสดาเอกของโลก พวกเราน้ำใจเพียงนิดจะมาให้คุณอยู่ในสภาพเช่นพระองค์ยังทรงคุณอยู่ ทรงสอน เปรียบเสมือนบัวต่างๆทั้งหลายแต่บรรดาพวกเราผู้เป็นสาวกไม่สามารถที่จะทำได้ เพราะเราบารมีไม่ใช่มากมายมาก ตัวแมลงนั่นมันเข้าเยอะ อันไม่ว่าจะมาจะดีประตูนี่นะให้มันกระจายออกไปก่อนแล้วก็เปิดปุ๊บออกไป นี่ไม่งั้นออกกันเปิดปึ้งออกไปเดินเป็นแถวโยคะเหมือนกันเปิดปึ้งทีเดียว เป็นแถวเลยครับ คิดดูซิว่าแมลงจะไม่เข้าได้ไง ความละเอียดเนี่ยต้องให้มีนะต้องมีความป้องกันทั้งหลาย ความป้องกันปราชญ์หรือบัณฑิตนั้น จะต้องทำการป้องกันทุกอย่างไปเพื่อไม่ให้เกิดสิ่งที่มัน ขัดเคือง หรือว่าเป็นเหตุทำให้เรานั้นได้ประสบความไม่พอใจ และเกิดไปทำลายล้างขึ้น นี่คือปราชญ์บัณฑิตต้องพยายาม ป้องกัน มาเข้าที่ไหนพยายามเร่งรีบเปิดปุ๊บเข้าปั๊บ สำคัญ เพราะแมลงถ้ามันเกิดเข้ามาแล้วเนี่ย เราจะต้องฆ่าผลาญชีวิตมันแน่ มันพานมันต้องตบมันต้องตีมันต้องหาอะไรขีดมันกำจัดมันแน่แน่นอนล่ะเป็นสิ่งที่เราต้องทำแน่ ทีนี้ถ้าเราป้องกันเสียตั้งแต่สิ่งโน้นไอ้สิ่งเหล่านี้ก็ไม่เกิดขึ้น นี่เป็นสิ่งที่เราจะต้องหาทางป้องกันจากความละเอียดอ่อน วันนี้สอนอะไร มันจะไม่ไหวแล้ว ผมเคยแบกของหนักๆเคยทำงานหนักๆเคยทำอะไรได้สารพัดปัจจุบันนี้ผมไม่ทำอะไรกำลังใจผมสู้แต่ร่างกายผมไปไม่ไหว ร่างกายมันไปไม่ไหวทั้งที่อายุก็ยังไม่มากเท่าไหร่แต่ร่างกายผมไม่ไหวเพราะฉะนั้นผมจะต้องรู้ตัวเองสภาพตนเองว่า ใกล้ที่มันจะแยกแตกดับกันไปเต็มทีแล้ว นั้นพยายามฝึกลูกศิษย์ทุกคนให้ได้ดี ก่อนที่สังขารมันจะแตกดับ ย่อยยับ ฟางไปพยายามให้ศิษย์ทุกคนได้ดีได้เกิดพรหมจรรย์ได้หนทางอันบริสุทธิ์ ได้มรรคได้ผล ได้หนทางแห่งแสงสว่าง ได้เห็นสิ่งที่ดีงาม เป็นสัมมาทิฏฐิซึ่งถึงพร้อม คำว่าสัมมาทิฏฐิถึงพร้อมเนี่ยทั้งด้านการปฏิบัติทางกายวาจาใจถึงจะเรียกว่าเป็นสัมมาทิฏฐิ ถึงจะเอาสัมมาทิฏฐิเป็นตัวต้น ตัวต้น มีความเห็นชอบเห็นว่าทำดีได้ดีทำบุญได้บุญทำบาปได้บาปทำอย่างไรได้อย่างนั้นมีความเห็นชอบเมื่อมีความเห็นชอบแล้วก็จะสำรวมหมดทั้งกายและวาจาใจ เป็นพรหมจรรย์คือความเห็นชอบเป็นตัวต้น ให้อาตมาต้องเหนื่อยบางทีมีอะไรกันเนี่ยอาตมาเนี่ยถ้ามาเข้าหูอาตมาแล้วอาตมาเหนื่อย อย่างมาทั้งพระทั้งฆราวาสทั้งคฤหัสถ์ทั้งอะไรเนี่ย อาตมาเปรียบเสมือนต้นไม้มีอะไรใครก็มาเขย่า เขย่าเขย่ามีอะไรใครก็เขย่าเมื่อเช้าก็เฉาเหมือนกันนะ เฉาเหมือนกัน เรื่องขี้หมูขี้ลาขี้ปลาขี้ไก่อะไร อะไรก็ต้อง อาตมานี่เหนื่อยเหนื่อย นึกถึงตัวเองนะ บางทีพูด เรานี่มันเครื่องจักรหรือเปล่า เป็นเครื่องจักรมันไม่รู้หนาวรู้ร้อนของเขา ทั้งที่เราก็บอกตนบอกกับตัวเองว่าเหนื่อยเหลือทน เหนื่อยเหลือทนจริงๆสังขารไม่ไหวก็ยังฝืนออกไปนะ เมื่อเช้าเนี่ยผมก็ไม่ไหวเต็มทีนะ พอประมาณสัก ไอ้สังขารเรามากลงมากลงเสื่อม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 ลง และอย่างผมต้องมารับไอ้ต่างเรื่องราวอะไรขึ้น มากๆแล้วมันก็เกิด เหนื่อยหน่ายท้อแท้ มันที่เกิดความท้อแท้ นี่ไงได้รับประโยชน์ เราพยายามคือที่มันท้อแท้เพราะอะไร ที่เราก็ทำดีมาอย่างนี้แล้ว เขาก็เข้ามานั่งใต้ร่มไม้ ร่มไฟที่เราแผ่กิ่งก้านสาขาเขาก็มีความสุขร้องเพลงยำเพลง บอกเขาไม่พอใจเขาก็ ตีต้นไม้เราที กระทืบเราทีว่าเอากิ่งมาลูดใบมันเล่นทีเอามีดฉับมาสักที เขาถึงได้ว่าเราอะไร เราเป็นต้นไม้ให้ สายน้ำร่มรื่นชื่นกมล ท่านเกิดเป็นคนท่านให้อะไรเราโอ้โห